พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเห็นความสำคัญของศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงานแวะให้กำลังใจทั้งผู้พิการและเจ้าหน้าที่พนักงานก่อนเข้าประชุมครม.สัญจรที่จังหวัดระยองครับ จู่โจมศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงานภาคสองศูนย์ฟื้นฟูนี้นะครับตั้งอยู่ที่ตำบลมะขามคู่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองรับผิดชอบดูแลคนงานที่ประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานในพื้นที่ภาคตะวันออกและจังหวัดใกล้เคียงจำนวนเก้าจังหวัดครับก็คือหนึ่งระยองสองสมุทรปราการสามชลบุรีสี่จันทบุรีห้าตราดหกนครนายกเจ็ดปราจีนบุรีแปดฉะเชิงเทราและเก้าสระแก้วคิดง่ายๆนะครับก็คือถ้าลูกจ้างคนงานประสบอุบัติเหตุจากการทำงานพิการหรือทำงานไม่ได้ในเก้าจังหวัดที่ว่านี้จะส่งมาฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายที่ศูนย์ฟื้นฟูระยองแห่งนี้จนกว่าจะสามารถกลับเข้าไปทำงานได้หรือประกอบอาชีพได้หรือช่วยตัวเองได้เรียกว่าฟื้นฟูทั้งด้านการแพทย์ด้านจิตใจและสังคมรวมทั้งด้านอาชีพด้วยนะครับ มาตรวจสอบสภาพจิตใจของคนงานภายหลังจากการฟื้นฟูสมรรถภาพกันนะครับ
ก็ สถานที่ฟื้นฟูที่นี่ก็สามารถสร้างให้คน จากการที่ว่า ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ แล้วก็ช่วยเหลือตัวเองได้ แล้วมี งานทำมีกีฬามีอะไรต่างๆเยอะแยะมีอุปกรณ์ในการช่วยเหลือแบบ ขาเทียมแขนเทียมอะไรเงี้ยเยอะแยะครับ
บุคคลเหล่านี้กลายเป็นนักกีฬาทีมชาติกลายเป็นผู้มองโลกในแง่ดีไม่คิดทำร้ายตัวเองอีกแล้วเพราะผ่านการฟื้นฟูทั้งร่างกายจิตใจและอาชีพนะครับ ด้วยความห่วงใยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเดินทางมาตรวจเยี่ยมศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงานภาคสองจังหวัดระยองครับนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับครับมอบนโยบายและทิศทางการทำงานแก่จังหวัดในภาคตะวันออกเสร็จพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีก็เดินฉับฉับฉับตรวจเยี่ยมสอบถามวิธีการสอนวิธีฟื้นฟูสมรรถภาพของคนงานที่ประสบเหตุอย่างสนใจครับ ช่วงถามแรงตอบแรงฟังท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีซักไซ้ไล่เรียงทุกซุ้มทุกบูธอย่างน่าสนใจครับ
รถมอเตอร์ไซค์ชนกับรถยนต์
อ๋อ แล้วทำอะไรอยู่ตอนแรกทำอะไรอยู่
ทำงานบริษัท
ทำงานบริษัท โดนนานยัง
สามสิบเอ็ด สิงหา ห้าเก้า ค่ะท่าน
อ๋อ
เป็นคนจังหวัดอะไรจ๊ะ จังหวัดสระแก้วค่ะ
แก้วจากแก้ว
โอเคขอบคุณครับ
เป็นมากี่ปีแล้ว
สิบเอ็ดปีครับ
เจ็ดปีแล้ว
สิบเอ็ดปีครับ
สิบเอ็ดปี
ไปเร็วนะ
มันก็จะมีความยาก ตรงรายละเอียด ได้ค่ะ อร่อย กินฟรีอยู่ฟรีค่ะ
เตือนอีกครั้งอย่าหลุดจากระบบประกันสังคมนะครับทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับ ฮีฮีฮาฮาปันนักกระปังเหงมสุดท้ายท่านก็ให้ขวัญและกำลังใจแก่ทุกฝ่ายครับ
เอาใจช่วยทุกคนนะครับ ที่ป่วยอยู่ แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนด้วยนะครับที่ให้การดูแลผู้ที่ฟื้นฟู เพื่อที่จะให้หายไวๆนะครับจะได้มีงานทำแล้วก็ การฝึกวิชาชีพทั้งหลายแหละเราก็ได้ดำเนินการ เจ้าหน้าที่ก็ได้สอนให้พวกเราทุกคนแม้แม้แต่การเดินการออกกำลังกายก็ได้รับการดูแลจาก เจ้าหน้าที่ศูนย์ฟื้นฟูเท่าไหร่แหละ ทุกคนนะครับผมให้กำลังใจทุกคนนะครับทั้งผู้ป่วยและผู้ผู้ที่ ผู้ที่เป็น เป็นผู้ฝึกสอนนะครับ นะครับก็ขอให้โชคดีทุกคนครับขอบคุณครับ
ทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยเฮเฮฮาฮาปันนักกระปังแหงมนะครับยาวนายปูนปูน